สวัสดีครับ วันนี้มีพัสดุมาส่งนะครับ แต่ว่าเป็นพัสดุที่ แปลกก็คือมาจากกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นพระเครื่องนี่แหละ แต่ว่าเพราะว่าผู้ส่งเนี่ยคือคุณนกฮูกนะครับพญาเต่าเรือน แต่ผมจำไม่ได้จริงๆว่า ผมเช่าอะไรที่เมืองกาญไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้มา เปิดดูไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าผมมารอ พระอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่องค์ที่ผมรอนะ ผมก็เลยงงว่า ผมเช่าอะไรไปนะครับ บางทีเนี่ยพระจองตามใบจองเนี่ย มันจะนานมากนะครับ กว่าพระจะเสร็จแล้วก็จะปลุกเสกนะครับ มันก็เลย เราอาจจะมีการ ลืมไปบ้างนะครับ แต่ถ้าจองกับเช่าหากับทาง เพจที่เชื่อถือได้เนี่ยเขาก็จะไม่โกงเราอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมก็ พอพระออกเขาก็ส่งพระปกตินะครับ ก็เช่าหาก็ เช่ากับเพจที่เชื่อถือได้นะครับ ท่านก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับ บุญพิทักษ์ ผมเช่าอะไรไปวะ <laughs> เอาเอาเอามาดูกันนะครับ ผมก็จำไม่ได้เลย ถ้าเขาจะส่งผิดก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าชื่อก็ชื่อผมที่อยู่ผมนะ ผมแกะเลยนะ ผมไม่รู้นะ ผมเช่าอะไรไป นะครับ นกคู่พญาเต่าเรือน ผมไม่ได้เช่าเต่านะ เอาเอาลองดูครับ แวบอ๋อ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ อ๋อ โอเค เนื้อเงิน ลงยาน้ำเงินนะครับ แต่ทำไมมาจากเมืองกาญนะครับ หลวงพ่อพัฒน์อยู่นครสวรรค์ นะครับนะปลดหนี้ชนะจนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับ โอเค โอเค ก็ถูกต้องนะครับ องค์นี้ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็ เป็นรุ่นปลดหนี้นะครับ หมายเลข รันเลขอะไรเอ่ย เบอร์สี่เหรอ น่าจะไม่ใช่นะครับ น่าจะเป็นเลขนี้ เลขสองตัวนะครับ นี่สี่ สี่เก้านะครับ อ่า สี่เก้านะครับ เนื้อลงเนื้อเงินนะครับ ลงยาน้ำเงิน ครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ โอเคครับ ก็ พอดีว่าเนื้อเงินลงยาเนี่ยจะมีลงยาแดง ยาน้ำเงิน แล้วก็ยาเขียวเนาะ ผม อ่า ผม มันสุกสีฟ้านะครับ ก็เลยจัด ลงยาน้ำเงินมานะครับ โอเค อ่ะ